เออค้างค้างได้ไหมเก็บได้อะโอ้โอ้ ดีเราจะมาฟาดทุกคนตอนนี้เราจะมาครอบครอง ไอ้อ๋อเล่นเป็นละเล่นเป็นละ โอ้ย เล่นอะไรเนี่ยโอ้ยเตะไข่ เอ้ยนี่นี่นี่เล่นนะจะไปฟ้องครูกันนะไปฟ้องครูยอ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 นี่ชน ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดนี่มันใครเนี่ยฮะแกเป็นใครแน่นักใช่ไหม เตะก่อนเลยเอายอตีตบหน้าตบหัวตบหัว อ่าเล่นเหรอฮะจะเล่นจะเล่นไอ้นี่นี่มันเล่นแรง มันหนีไปแล้ว เห็นมันมันนั่นมัน มันพี่อ่าอ๋อค้าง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  ค้าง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 มันเล่นพี่นี่ว่ะ โอ้โอ้ อ่าก็แป๊บนึงครับ frame rate มัน lag มากมันไม่ frame rate ตก อือหือ lag เลยดีกว่าแป๊บนึงร้อนว่ะ โอ้ยร้อนแป๊บนึงแป๊บนึง ร้อนแป๊บนึงครับแป๊บนึงโอ้ยร้อนไปกินเลยครับ โอเคได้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 ใครวะ เฮ้ยแกใคร แกใครอ่ะ แกทำฉันฆ่าแน่ๆไอ้กาก ใครวะคนนั้นอ่ะ นะใครวะคนนี้ใคร จะเล่นนะแก จะเล่นนะฮะเป็นเด็กเป็นเล็กจะเล่น วาดไม่ให้ตาเลย ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ว่ะ นี่รุ่นพี่แน่เลย ไอ โอนบเซ เราจะลองไปหาคนอื่นดูเราเป็นคนดี อ่ะโยทิกไปไปฉันไม่เอาหรอกมันเดียวอ่อนอย่างเงี้ย สวัสดีเพื่อนทุกคนสวัสดี สวัสดีเธอสวัสดีฆ่าแม่ง เดี๋ยวฆ่าให้ตายเลย ทำไรน่ะอ้าวแหลกครับ เกมนี้แหลกมากแหลกแหลก แหลกก็ทำไรกันน่ะแหลกอะเฮ้ยแหลกเฮ้ย แกทำอะไรกันน่ะ สวัสดีเธอสวัสดีสวัสดีให้ สวัสดี เธอสวัสดีมันทำอะไรได้วะ เธอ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  อยากโดนเหรอฮะไม่ตอบฮะเล่นไม่ตอบ เล่นไม่ตอบโยนแล้วแม่งเอ้ยอ่า นี่ครับเล่นมีดครับวันนี้อะไรอยากจะรู้มาสิบวันสิบคืน ทำเถอะ เพื่อนไม่มีอะไรกันแล้วใช่ไหม ไปเข้าเรียนดีกว่า โอเค ไปเข้าเรียนไปเข้าเรียน เราเรียนสายเราเรียนสาย เอาจะข้ามยังไงดี เยี่ยพลังมันตีอูทะลุได้ เออนั่นที่ไหนกันเนี่ยจะไปทัวร์โรงเรียนของฉันกัน ไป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  ที่นี่ที่ไหนครับไม่รู้อ่ะ <laughs> เนี่ยน่าจะเข้าได้ เข้าได้ปะวะอันเนี้ยลองไปดูก่อน แหมไปเพแปดแม่ง นะเข้าก่อนเข้าก่อน แหลกเหมือนกันนะครับไม่ได้ว่าไม่แหลก เข้าไปไม่ได้อะกับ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  เฮ้ย เสริมเสริม ไปไปเอาธรรมดาพอเราไม่มีอะไร แล้วเราจะต้องลักศพไปเก็บแล้วล่ะ จะมีคนเห็นซะก่อนไปไปไป ลักศพไปเก็บไปลักศพไปอีเกมนี่อ่า อียอนี่ดูเยอะเห็นมีไหม <laughs> นี่จับเครื่อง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 นี่ดูดูพอละพอละไปไปไป จับจูงมือไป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 ลงนรกแล้วไปลงนรก เอาไปไหนอะ หลุดมือหลุดโอ้โหมัน <gasps> มนุษย์ยาง เครื่องของยันตะเลเป็นมนุษย์ยาง เป็นลูฟี่นะครับสุดยอดเจมเจม เอ้าทำไมเป็นมนุษย์ยางงั้นนะ มาสิสิมานี่สิเออตามมานี่ เออจะยินยินเนาะ จะไปไว้ไหนดีอะ เข้าป่าไหม โยนลงคลองไหม มีอะไรอยากจะรู้ ในห้างเราต้องแอบในพุ่มหญ้า เธอมีใครรู้เราอยู่ในนี้เฮ้ย เธออยู่ในนี้ก็แล้วกันนะ ทำอะไรอะ ไปไป ไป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  ไปไปไป เร็ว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 เราต้องไปทางนั้นน่ะ รุ่นพี่แม่งก็จะไม่เข้าเรียนเลยใช่ไหมเนี่ยจะได้อยู่ตรงนั้นตลอดชีวิตใช่ไหมเนี่ย แม่งลากได้แม่งเทพว่ะ frame rate กระตุกครับกระตุกครับกระตุกครับ โอ้ยกระตุกจัง เดินต่อไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็โอ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้ยเธอนอนอยู่ตรงนั้นไปแหละไม่ต้องหรอกไม่ต้องมีใครมาเห็นหรอก พักตรงนั้นให้สบายนะเพื่อน อ่าต้องรีบไปครับรีบไปครับ ไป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 เรียน ไปเรียนกันเถอะอันนี้ใช้เครื่องคนอื่นถ่ายครับไม่เครื่องผมแบบทำอะไรกันน่ะเธอทำอะไรกัน ทำอะไรกันทำอะไรกัน พวกเธอได้ยินกันไหมมีเพื่อนเราตายอยู่เราต้องนั่งกองตูดกันทุกคนเลยนะนี่ระวังภัย เฮ้ยมันตัวร้ายวิ่งหนีแล้วพวกเรา เฮ้ยพวกแกจะหนีฉันพวกแกจะหนีฉันไม่ได้หรอกแทงเลยแทง จากเป้าแรกกูร็อกแรปกูร็อกแทงตูดเลยไหมเนี่ยแทงตูดเลย แทงตูดเลยเราเตะเตะ ทำอะไรอะก้มอะไรอะ
เคียว
เดี๋ยวเราต้องตาดิ โอ้โหเก่งได้สิคะ เก่งได้สิคะ
เป็นไร
ชวกชวกชวกแบบชวกชวกช่วย เคยพวกเธอเล่นอะไรกันเนี่ยอร่อยไหมวะพวกเราอร่อยเนาะ เฮ้ยกินเลือดกันอร่อยไหมนะชวักนี้กินเลือดตัวเองบ้าง เละนอนน้อยนอนไว้หวอออกแล้วหวอออกโอ้หวอออกออกไปไกลๆอ่ะ อย่าเข้ามาฉันหวอออก นี่อะไรชัวชัวชัว มันไปอยู่ เฮ้ยอืมน่าสนใจมาก น่าสนใจมาก ครับผมก็นะวันนี้ก็ มาฉลองที่สิบใครครับเล่าคำท้า เพื่อนมาบอกให้เล่นครับ นะก็เดี๋ยวมาเล่นเขาหลังนะครับก็มาเล่นเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ครับ นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ